สวัสดีค่ะ ตลาดเปิดแล้วนะคะ ตลาดเราเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ ห้าโมงถึง ห้าทุ่มเลยค่ะ วันนี้นะคะ มื้อเย็นมีกันหรือยัง ถ้ายังไม่มีมาที่ร้านนี้เลย Octopus นะคะ ราชาปลาหมึกสาย ปลาหมึกของเขาเนื้อแน่นดุๆมาก แอด confirm อ่า ปลาหมึกของเขามีถึง สาม ไซส์เลยนะ ไซส์ S ห้าสิบ บาท ไซส์ M หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ใหญ่บิ๊กบึ้ม สองร้อย บาทค่ะ อ่า อ่า ดูไปดูอันนี้ค่ะ มั่นใจได้เลยนะ ถึงมาตรฐานความสะอาดเห็นไหม หมวกก็มี แมสก็มี ถุงมือแม่ค้าเราก็มี และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าทุกคนอย่าลืมใส่แมส แล้วก็ล้างมือบ่อยๆกันนะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ